แล้วก็ มันมีเสน่ห์ของมันครับ ต่างชาติไม่ได้มีของเราแบบ ไม่ได้มีแบบเดียวกับเรานะครับ เป็นไม้ที่ไม่ ได้มีในประเทศอื่นเกลื่อนกลาด แล้วก็จะเอาเข้ามาแล้วทำให้ราคามันเสียได้นะครับ คุณลองสังเกตที่หูช้างด่างเหลืองราคามันไม่ใช่ลงเยอะอะไรมากมายขนาดเหมือนกับอย่างอื่นนะครับ บางทีผมไปดูไลฟ์ผมก็รู้สึกอนาถเหมือนกัน แต่ละคนนะครับ ขายของก็ราคาแบบถูก เพราะว่ามันไม่ได้มี story ไงครับพี่นะครับ อะไรทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดว่ามันมี story เนี่ยมันจะง่ายต่อการที่เราจะให้ราคา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด Subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องทำยังไงกับต้นของเขาต่อ ตรงนี้เคยมีสเปกนัมมอสคลุมอยู่นะครับ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่า ไม่ได้ต้องรีบไปไหนนะครับ นี่ โอ้โหดู ไว เฉพาะแค่หน่อเดียวยังไม่แทงเลยนะครับ อันนี้ก็ไข่อีกแล้วนะครับ โอ้ย นี่แหละครับ คนเราครับ ถ้าเราจริงจัง ถ้าเราเอาจริงนะครับ แล้วเราศึกษาจริงเรียนรู้จริง
เดี๋ยวถือแทนแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าน้ำแป๊บนึง
เนี่ยฮะ ถ้าเราเรียนรู้จริงเราศึกษาจริง เราจะได้ในสิ่งที่ เราจริงจังกับมันนะครับ แน่นอนครับ อันนี้จริงๆผมก็ไม่ได้อยากไปยุ่งละเพราะว่า มันเป็นกาบเก่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวปล่อยมันเน่าเอง ผมก็จะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ เอามาคุมไว้แค่นั้นเอง นี่ฮะดูระบบราก นี่เราไม่ได้รื้อไข่นะครับ แต่ผมแค่จะมาวางแผนการจัดการกับต้นไม้ต้นนี้ แล้วตอนนี้ผมก็ทราบแล้วครับ ว่าผมจะทำยังไงต่อไป ร่องของไม้เนี่ยครับ เราสามารถฉีดเอาเศษวัสดุพวกเชื้อราอะไรออกมาได้นะครับ เห็นไหมฮะ ติดจากข้างบนลงไปครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งออกมาเอง เห็นไหมเด้งออกมาละ นะครับ อะไรที่มันติดบนใบนะครับ คุณฉีดล้างได้ล้างเลย นะครับล้างได้ล้างเลยครับ แต่กรณีที่ไม้ตากแดดอยู่แล้ว อย่าไปล้างเขาตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนจะไปจัดการกับตัวเขาก็ซวยครับดูครับณขณะนี้นะครับ ที่เราเห็นไข่ไข่กันอยู่นะฮะเห็นไข่กันอยู่เนี่ยว้าย ฝั่งนี้ก็มีตาอีกแล้ว โอ้โห อันนี้มันเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์ชัดๆดูครับ ผมเห็นเลยนะ ไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่า เนี่ย ตาเต็มเลย เนี่ย เดี๋ยวตาก็ออกไข่ก็จะออกตามนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมตาออกอีกแล้ว อ้าวเท่ากับว่าตอนนี้ เราก็ต้อง ใช้วัสดุของดินในจินตนาการกลบเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ กลบเข้าไปเหมือนเดิม แล้วทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า เขามีไข่มี อะไรต่างๆนานาให้เราเห็นอุ้ยผมลืม เดี๋ยวนะครับผมลืม จริงๆแล้วผมต้องเติมไตรโคเดอร์มานะครับผมลืมครับไอ้ตรงที่ มันเน่าเมื่อกี้ กาบเน่าเมื่อกี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่เพิ่มไปได้ครับไม่มีปัญหาครับ
มีคนถามเนี่ย
ครับว่าครับ
เวลายกตะกร้าลงบ่อทรายอ่ะควรลดที่ ตะกร้าในตะกร้าหรือว่าในทราย
เราจะต้องลดน้ำที่ทรายครับ เราจะต้องลดน้ำที่ทรายนะครับ
เข่งนี้ใช้ดินเท่าไหร่ครับ
โอ้โหเข่งนี้เหรอ เข่งนี้เยอะนะ
ไม่ต่ำกว่า 3,000ป่ะ
ประมาณ 20 โลอ่ะ
20 โลครับ
น่าจะประมาณนั้นนะครับผมประมาณการไว้ถ้าเข่งใหญ่นะ มันคุ้มแล้วคุณเลี้ยงไม้ราคาหลักนี้ ต้นนี้แม่งก็หลักแสนแล้วครับ แสนกว่าบาทแล้ว มันยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ ดีกว่าเอาต้นไม้หลักแสนแม่งไปเลี้ยง ในดินหลักสิบ ดินท้องไร่ท้องนา แล้วคุณจะไปหาเงินล้านได้ยังไงผมถามแค่นี้เอาหลักตรรกะง่ายๆครับหลักการง่ายๆเลยที่จะหาเงินล้านกับต้นไม้ที่ปลูกอ่ะโดยที่พี่เลี้ยงดินหลักสิบอ่ะได้ยังไงแค่นั้นเองผมก็จะรดน้ำนะครับให้ไตรโคเดอร์มาของเขาได้กระจายเชื้อ นะฮะรดน้ำทีนี้เขาก็จะซึมลงไป ใส่เยอะได้นะครับไม่ใช่มีปัญหาอะไรเนี่ยผมจะใส่โชว์เลยเนี่ย ผมใส่โชว์เลยเนี่ยเยอะได้ครับ ข้อเสียอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในการที่เราใส่ไตรโคเดอร์มาเยอะคืออะไรครับ คืออะไรครับคุณเจข้อเสียอย่างเดียวที่ใส่ไตรโคเดอร์มาเยอะคืออะไรครับ
จะเน่าป่ะ
เปลืองครับ
เปลือง <laughs> เปลือง
เปลืองครับเท่านั้นเลยครับ อย่างข้อเสียอย่างอื่นไม่มีครับใส่เยอะๆได้ครับ เชื้อราพวกนี้เป็นเชื้อราดีครับไม่ทำร้ายแต่ทำลายต้นไม้มันไปแดกเชื้อราเลวนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ สบายสบายเลยนะครับ
เข่งนี้ดินประมาณ30 โลได้ดิ30-40 โล
30 หรอ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เรารู้แล้วครับว่าหน่อเต็มเลยนะครับ ผมก็กบเอาไว้นะครับ
ต้นไม้หลักหมื่นกับแสนก็ใช้ดินไปครับ ดินกับพันเอาดินกับหมื่นอ่ะ
ไม่ถึง จริงๆ ที่ว่าดินของเรามันโปร่งมันไม่ใช่ว่าดินน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ
แต่ดินน
ผมคิดว่าน่าจะประมาณที่10 กิโลได้
ี้สามารถเอาไปผสมอย่างอื่นได้
ผสมได้ผสมกับดินท้องไร่ท้องนาที่พี่รู้สึกว่าอยากจะเจือจางแบบ อยากจะให้มันโปร่งน้อยลงครับแต่ว่าผมชอบมันโปร่งเยอะๆผมชอบโปร่งเยอะๆครับผมไม่ชอบโปร่งน้อย
สตาร์เจอร์จีหรือไตรโคเดอร์มาใส่หน้าดินโดยไม่กลบได้ไหมครับ
ไตรโคเดอร์มาใส่หน้าดินไม่กบเขาเป็นเชื้อราพี่ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่เอาไปวางไว้หน้าดินโดนแดดเชื้อเขาก็ไม่เดินครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ต้องทำก็คือหนึ่งพี่อาจจะต้องผสมน้ำก่อนแล้วลดแต่ว่าผมใส่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมลดน้ำซ้ำแล้วก็
อืม อืม
ผมเอาดินกบเข้าไปอีกทีนึงแล้วผมลดน้ำให้เขาซึมลงไปข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องการความชื้นครับเอสตาเกอร์จีเนี่ยมันเป็นสารเคมีเป็นยา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นยาฆ่าแมลงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับมันไม่ได้มีชีวิตคุณจะ
หา
วางยังไงอะไรยังไงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายครับ
หาซื้อจากไหนครับ
โอ้โหจริงๆไอ้ศูนย์เขาเรียกว่าเขาเรียกศูนย์พัดเอกเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็นึกชื่อไม่ออก ไอ้มันคือพด3นั่นเองนะครับ มันคือพด3นั่นเองที่สามารถไปขอได้ตามเขาเรียกศูนย์อะไรวะ ไอ้หญิง
ยิงอยู่นู้นไหม
เอ้ย อยู่โน่นเหรอ
อยู่นู้น
พี่เขาเรียกศูนย์อะไรนะมันติดปากผมได้ผมจำไม่ได้สักที การเกษตรอะไรพวกนี้นะ
เอาแบบให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวนี้ ได้ปะ เอาแบบ
นั่นแหละก็ช่างแม่งมันเถอะไม่รู้จะเรียกที่ว่าอะไรเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเขาไปจำมานะครับ
เนี่ย เอาขวดนี้เขาดูหน่อย
กระปุกนี้ก็คือผมซื้อตามท้องตลาดข้อแตกต่างก็คือว่าตรงนี้มันจะเป็นปลายเชื้อนะครับ อ่ะโฆษณาให้แม่งเลยเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อย Facebook ผมก็ จะรับรายได้จากการโฆษณาได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่ครับพี่ฟอร์ด 9,000 หรือยัง
8,855
โอ้โหเฮียไม่จะ 9,000 คนแล้ว
ชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืช
มันเป็นสารชีวพันธุ์โอเคนะครับเนี่ยฮะ
ครับ Inducer
ไอตัวนี้ยี่ห้อที่ผมใช้ตอนนี้นะ Inducer Trichoderma Harzianum ชื่อเรียกอะไรยาวๆนี่ผมไม่อยากจะเรียก
ใช้ดีครับแต่อย่าใส่เยอะเปลือง
เปลืองครับ
<laughs> เปลือง
ข้อเสียครับเขาเรียกข้อเสีย
เปลืองครับ
ข้อเสียอย่างเดียวผมทีนี้ผมก็จะลดน้ำตามเลยนะครับ
ข้อเสีย ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะได้ครับ
ทีนี้ผมก็จะลดน้ำตามเลย เพื่อคุมดินนะครับ ทีนี้ผมก็จะลดน้ำตาม ทีนี้ลดน้ำเยอะๆเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับที่เปลี่ยนดินเข้าไปนะครับ ผมจะลดเยอะเลย
สเปกนัมมอสคุมเพื่ออะไรครับ
คุมเพื่อควบคุมความชื้นตรงโคนครับไม่ให้ร้อนครับ เพราะว่าผมเพิ่งเอาไตรโคเดอร์มาลงก็คือเอาเชื้อราลงไป
เดี๋ยว
เพิ่งเอาเชื้อราลงไปฝังเพื่อที่จะเพาะเชื้อราอยู่ใต้โคนครับเพราะฉะนั้นเชื้อรามันต้องมันโดนความร้อนมากไม่ได้มันตายห่า
เอา B1 B1 ลดไหมพี่
B1 ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
เนี่ยมันมีหลักทางท้ายแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ทางท้ายแล้ว หมดแล้ว
เอามึงเพิ่งใส่มาเหรอ
เออหมดแล้ว
อ๋อเหรอมึงก็หวังดีกับกูจังไม่เป็นไรใส่ได้ครับ B1 ก็ใส่ได้ครับ
บินต้องซื้อใหม่แล้วมั้ง หมดแล้วนะ
เขาเรียกเป็นออกซินนะครับ B1 เนี่ยครับ ใช้ B1 ลดเลยสะใจดี เนี่ยนะครับสะใจดี แก้ว ตอนนี้คุณก็รอดูความเปลี่ยนแปลงจากไม้ที่มาจากไข่ชัดๆนะครับ ไม้ต้นนี้มันเป็นไม้มาจากไข่นะครับ คุณลองดูว่าเราสามารถปั้นให้มันโตฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ได้ในระยะเวลาไม่ถึง3 เดือนเนี่ยผมว่ามันก็สุดๆแล้วนะ มันก็สุดๆไปเลยครับ ข้อดีของเขาก็คืออย่างน้อยๆเขายังมี ไม่ได้ด่างแบบเยอะจัดมันจะโตช้าหน่อยนะครับถ้าเกิดด่างเยอะจัดๆนะมันจะโตช้าหน่อย แต่ไอตัวนี้นะครับก็จะมีเขียวเปื้อนติดมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ โตไวหน่อยนะครับ แต่ด่างเยอะนะ ตัวนี้ด่างเยอะ เก็บไว้เลยครับเก็บได้เก็บนะครับหูช้างด่างเหลืองครับมันเป็นไม้ที่เป็นตัวที่ผมเน้นมากเลยเพราะว่า หนึ่งมันสวยครับสองการเลี้ยงดูก็ไม่ได้ยากมากมายอะไร สวยการเลี้ยงดูง่ายนะครับสวยเลี้ยงดูง่าย แล้วก็ มันมีเสน่ห์ของมันครับ ต่างชาติไม่ได้มีของเราแบบ ไม่ได้มีแบบเดียวกับเรานะครับเป็นไม้ที่ไม่ ได้มีในประเทศอื่นเกลื่อนกลาดแล้วก็จะเอาเข้ามาแล้วทำให้ราคามันเสียได้นะครับคุณลองสังเกตที่หูช้างด่างเหลืองราคามันไม่ใช่ลงเยอะอะไรมากมายขนาดเหมือนกับอย่างอื่นนะครับบางทีผมไปดูไลฟ์ผมก็รู้สึกอนาถเหมือนกันแต่ละคนนะครับ ขายของก็ราคาแบบถูกๆ เพราะว่ามันไม่ได้มี story ไงครับพี่นะครับอะไรทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดว่ามันมี story เนี่ยมันจะง่ายต่อการที่เราจะให้ราคาของเขา ไม้พวกนี้ผมยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ผมก็เลย ลดเลยจริงๆแล้วถ้าแดดแรงมากแล้วรดไม่ได้นะแต่ว่าแดดเพิ่งมาครับ ถ้าความร้อนใต้กระถางของเขาอ่ะมันเยอะมากพอสมควรแล้วคุณอยู่ดีๆคุณไปรดน้ำตอนร้อนๆไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือได้อยู่
ดอกช้างออกแล้วพี่
อะไรนะ
ดอกช้างมาเนี่ย
ดอกช้างออกแล้ว
อ๋อมันมีดอกแล้วนะ แล้ว
ปกติถ้าแดดมากอย่างเงี้ยรดไม่ได้นะครับ สำหรับไม้ต้นนี้ก็ สบายใจไปได้ ครึ่งหนึ่งเลยทีเนี้ยในระหว่างที่ผมจะเอาบ่อวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมาล้อมเขาล้อมทรายเขาเนี่ย ในระหว่างนี้นะครับ ต้องลดเยอะๆ ให้ชุ่มไปเลย นะครับเพราะว่าวัสดุใหม่ เพราะว่าวัสดุปลูกใหม่มันยังไม่ได้เซ็ตตัวนะครับ แล้วรากใหม่ก็จะต้องมาทำความรู้จักกับวัสดุดินใหม่ด้วย นะครับ ก็เหมือนคนนะครับ ไปนอนผิดที่ผิดทางก็จะต้องปรับตัววันสองวัน บินไปต่างประเทศก็ต้องปรับตัวนะครับ